มี Money วันนี้นะคะอยากพาคุณผู้ชมมาดูเคล็ดลับการออมเงินสำหรับคุณพ่อคุณแม่มือใหม่นะคะเราอย่าวุ่นวายกับการเลี้ยงลูกเพียงอย่างเดียวจนลืมสิ่งสำคัญในชีวิตก็คือเรื่องของเงินทองด้วยนะคะวันนี้เราก็เลยมีเคล็ดลับมาฝากกันข้อแรกเลยค่ะต้องวางแผนงบประมาณสำหรับการใช้จ่ายก่อนเลยนะคะแน่นอนว่าพอมีสมาชิกใหม่เข้ามาในครอบครัวสิ่งที่เพิ่มตามมาด้วยก็คือรายจ่ายต่างๆนะคะทั้งรายจ่ายที่จำเป็นและไม่จำเป็นสิ่งที่พ่อบ้านแม่บ้านพึงกระทำนะคะก็คือจดเลยค่ะว่าอะไรเป็นรายจ่ายประจำที่เราต้องจ่ายสม่ำเสมอบ้างนอกจากค่าเสื้อผ้าอาหารรวมถึงหยูกยาแล้วเนี่ยก็ต้องเผื่อไว้สำหรับสิ่งที่อาจจะจ่ายโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจไว้ก็ได้นะคะเป็นเงินฉุกเฉินวางเอาไว้หลังจากนั้นนะคะพอเราทราบรายจ่ายที่จำเป็นต้องจ่ายแล้วนะคะก็วางแผนงบประมาณรายจ่ายไว้ทุกเดือนนะคะหามาว่ารายได้กับรายจ่ายสอดคล้องกันมากน้อยแค่ไหนมีวินัยแล้วก็ทำตามแผนนะคะต่อมาก็คือเราต้องแยกให้ออกระหว่างสิ่งที่จำเป็นกับสิ่งที่ต้องการดังนั้นสิ่งสำคัญก็คือคุณพ่อคุณแม่ต้องเลือกเฉพาะที่จำเป็นเท่านั้นก็คือปัจจัยสี่ค่ะอ้อมกอดของคุณแม่เองก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เขาต้องการด้วยเหมือนกันนะคะดังนั้นเราต้องแยกให้ออกว่าอะไรคือสิ่งที่จะเป็นกับลูกน้อยจริงๆแต่บางอย่างที่เป็นความต้องการของคุณพ่อคุณแม่ก็หลีกเลี่ยงไปก็ได้จะได้ประหยัดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นนะคะแล้วก็หักค่าใช้จ่ายส่วนนี้ออกไปได้ค่ะส่วนต่อมาก็คือประกันนะคะทั้งประกันสุขภาพให้กับลูกน้อยเพื่อเป็นการล็อกค่ารักษาพยาบาลเด็กๆเจ็บป่วยทีเข้าโรงพยาบาลจ่ายหลายสตางค์เหมือนกันนะคะรวมถึงประกันชีวิตสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่จะเก็บเอาไว้ให้กับลูกน้อยประกันสองส่วนนี้ควรทำนะคะแล้วก็เบี้ยประกันแม้ว่าจะแพงสักหน่อยแต่ก็เชื่อเหลือเกินว่าจะทำให้เขาอุ่นใจในวันที่เขาเติบโตขึ้นเราก็สบายใจนะคะเพราะว่ามีคนที่คอยดูแลแล้วก็คอยบริหารจัดการค่าใช้จ่ายให้กับเขาค่ะรวมถึงเรื่องของอนาคตลูกด้วยนะคะโดยเฉพาะเรื่องการศึกษาวางแผนเก็บออมไว้ตั้งแต่เนิ่นๆเพราะว่าสมัยนี้นะคะเงินเฟ้อด้านการศึกษาแพงมากและแพงที่สุดเมื่อเทียบกับเงินเฟ้อประเภทอื่นนะคะดังนั้นวางแผนเก็บตังค์ตั้งแต่เนิ่นๆเพื่อส่งลูกเรียนให้สูงตามสิ่งที่เขาต้องการแล้วก็มีความชอบดีกว่าค่ะแต่สุดท้ายนะคะอย่าลืมวางแผนให้กับตัวเองด้วยอย่าลืมนะคะเวลาเราขึ้นเครื่องบินเนี่ยสิ่งที่เขาบอกไว้ก็คือถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินนะคะเราต้องนำเครื่องช่วยหายใจใส่ให้กับตัวเราก่อนค่อยใส่ให้กับเด็กเล็กนะคะเรื่องของการวางแผนการเงินก็เช่นกันถ้าเราเองไปไม่รอดแก่ไปไม่มีเงินใช้อย่าหวังว่าลูกหลานเนี่ยจะเลี้ยงเรานะคะเพราะว่าเขาก็มีภาระที่ต้องดูแลมากมายทีเดียวดังนั้นเตรียมวางแผนเพื่อดูแลตัวเองยามแก่ชราไว้ด้วยนะคะนี่คือเคล็ดลับที่นำมาฝากกันสำหรับคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ค่ะ